สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Inter Dancing on Tour นะ วันนี้เราจะ ขี่รถรอบเมืองนะคะ วันนี้มีผู้บ่าวพาเลาะนะคะ
ไฟเขียวเขาบ่ไปเขาจอดไฟแดง
ไป เราไป
ซ้ายขวา
เราไปไหว้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์มานะคะต้อนรับปีใหม่นะคะ เสร็จแล้วเราก็ จะไป เดินห้างนะคะ เช้านะคะแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปซื้อผลไม้เนาะ
อืมเอ้าทำไมมันอยู่เก้าแปดเหมือนเดิมทำไมมันไม่ขยับ
มันมันไม่ขยับเดี๋ยวมันไอ้นี่เองมั้ง เดี๋ยวเราจะไปซื้อผลไม้นะคะพอ เราไปห้างเสร็จแล้วเราก็จะไปซื้อผลไม้ อยู่ตลาดสดนะคะ เรามีธุระ
พรุ่งนี้ลงกรุงเทพ
แล้วก็พรุ่งนี้จะลงกรุงเทพนะคะ วันนี้ก็มาพูดคุยทักทายกันแบบ เนี่ยค่ะนั่งรถนะคะ
เป็นยังไงบ้างครับหลังปีใหม่ เออ หลังปีเออ วันปีใหม่
วันปีใหม่นะคะ
วันแรก วันวันแรกเดือนแรก
วันแรกของปีนะวันแรกของปีนะคะเดือนแรกของปีนะ
เป็นยังไงบ้างครับสางเมากันหรือยัง <laughs> ผมนี่ยังหนักหัวเลย
สำหรับโชเฟอร์เราก็อาการยังไม่ปกติเท่าไหร่นะคะ แต่ต้องออกมาทำภารกิจของเรานะคะเรามีภารกิจมีธุระนะคะ ที่จำเป็นจะต้องออกมา
ไปไหนต่อ
ก็เลยต้องออกมานะคะแล้วเมื่อเช้าก็เลย แวะไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะประจำ เมืองสุรินทร์เรานะคะ
โอ้ย
เสร็จแล้วนะคะ เช้านะคะเมื่อเช้าเราตื่นไม่ทันนะคะเราว่าจะตื่นมาซื้อของอยู่ตลาดแต่เช้านะมาไหว้รถ ไหว้ไม่ทันนะตื่นไม่ทันค่ะตื่นไม่ได้ค่ะเมื่อคืนหนักไปหน่อยนะคะ ก็เลย ไว้ไหว้ตอนเย็น เนาะ
เย็นก็ไหว้ได้ไง
ใช่เพราะเราไหว้ตอนเย็นก็ได้นะคะ
ไม่จำเป็นต้องไหว้แต่ตอนเช้าหรอก
แล้ว ก็นี่แหละค่ะ ชีวิตเรามีแต่การเดินทางนะคะพรุ่งนี้เราก็ ไป
เทพ
กรุงเทพนะคะพรุ่งนี้เราลงกรุงเทพนะคะ
รถติดแน่นอน
ดู ท่าแล้วน่าจะรถติดแน่นอนนะแต่ในเมืองสุรินทร์ตอนนี้เงียบเนาะ
อืม
ร้านค้าร้านขายแต่ละหลายที่ตอนนี้ก็คือยังไม่เปิดนะคะในสุรินทร์
เปิดที่สามที่สี่นะ
ส่วนมากก็จะมีเปิดวันที่สามวันที่สี่นะ ยังไม่เปิดนะ วันนี้เราหาร้านถ่ายรูปก็ ไม่เปิดเลยนะคะหาร้านถ่ายรูปก็ไม่ได้นะ
มีสองอย่างที่ไม่ปิด
เซเว่นกับโลตัสนะคะ
ปั๊มน้ำมัน
ปั๊มน้ำมัน เนี่ยค่ะ บรรยากาศในเมืองก็ถามว่าเงียบไหม ก็เงียบเนาะ เงียบเป็นบางจุดนะคะ
ไม่เปิดด้วยมีร้านเปิดนะ
ใช่ เงียบเป็นบางที่ เงียบเป็นบางจุดนะ เมื่อกี้ก็ร้านเค้กที่เราไปมาก็คือคืนนะ เค้กเกลี้ยงตู้เลย ขายดีนะคะ
ไฟเขียวเขาบ่ไปเขาไปไฟแดง
นะคะปีใหม่แล้วนะคะ ขอให้ เอฟ ซี สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ
เงินทองไหลมาเทมา
เงินทองไหลมาเทมานะคะ
แบ่งเราด้วย
มีแต่ความสุขนะคะ คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมหวังดังปรารถนานะคะ ก็ขอให้ เอฟ ซี อยู่เป็นกำลังใจนะคะ อยู่ติดตามผลงานเราไปนานๆนะคะ เชื่อค่ะว่า เอฟ ซี ช่องเราทุกคนน่ารักนะคะ จะไม่ทิ้งเราไปไหนนะคะ ขอบคุณ เอฟ ซี นะคะที่ยังอยู่ติดตามตั้งแต่ต้นจนถึงปัจจุบันนะคะ ถ้ามีอะไรผิดพลาดก็จะแก้ไขนะคะ ติชมได้ค่ะทุกคน สำหรับปีใหม่นี้เราก็ไม่ได้ทำอะไรเนาะ ไม่ได้อะไรมากมาย เพราะว่าเรามีธุระมีอะไรต้องจัดการนะคะ หลายๆเรื่อง
เราไม่ได้อยู่ฉลองไม่ได้อยู่อะไร
ใช่ ฉลองปีใหม่เราก็ไม่ได้อยู่นะคะ
วิ่ง
เพราะว่า
วิ่งทำธุระอย่างเดียวเลย
วิ่งทำธุระอย่างเดียวนะคะ พวกเรามีธุระนะคะ
มีเมื่อคืนเมื่อคืน
มีเมื่อคืนที่เราได้พักนะคะ
เราก็ไม่ได้เข้าดาวด้วย
แล้วก็ไม่ได้เขาน์ดาวน์นะคะ
<laughs>
เพราะว่าเหนื่อยค่ะทุกคน ไม่ได้พักเลยค่ะปีใหม่นะคะ เสร็จอันนี้แล้วก็นู่นนี่นั่นนะคะ อย่างว่าแหละค่ะ นี่ก็นี่ก็วันนี้ก็วันนี้วันนี้วันนี้ดูท่าแล้วก็จะไม่ได้พักเหมือนเดิม
อืม
แล้วก็พรุ่งนี้เช้าก็เดินทางกันต่อแต่เช้านะคะ ไปกรุงเทพนะคะ พอดีเรามีธุระที่จะต้องไปกรุงเทพนะคะพรุ่งนี้ค่ะ พอดีบังคับคนขับค่ะ ไฟบังคับไม่ไปก็ต้องไปค่ะ ไม่ไปไม่ได้นะคะ ไฟนี้ เงินอยู่ที่เราค่ะ คนขับเถียงไม่ได้ คุณไม่มีสิทธิ์เถียง เพราะว่าทุกอย่างมันอยู่ที่ฉัน
ผู้ใดเถียงเมียชนะ
อะไรนะ
ใครเถียงเมียชนะ ขอคาถาที ผมขอคาถานั้นเดี๋ยวนี้วันแหละ
วันนี้ก็มาดูนะคะการเดินทางของเราค่ะ ในแต่ละวัน วันนี้
วันนี้ก็จะเป็นแบบกึกกักกักหน่อยเพราะว่าอาการยังไม่ดี
นี่แหละค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากไว้แค่นี้นะคะทุกคน ไว้เจอกันคลิปต่อไปนะคะ วันนี้ก็ นี่นะคะขี่รถชมบรรยากาศในเมืองสุรินทร์ค่ะ ว่าจะเงียบเหงาหรือคลึกครื้นนะคะวันปีใหม่วันแรกนะ ส่วนมากทุกคนก็จะอยู่กับครอบครัวเนาะกลับบ้านอยู่บ้านกันเนี่ย
บางคนก็จะเดินทางกลับกรุงเทพ
ใช่ บางคนก็เดินทางกลับกรุงเทพ
น่าจะน่าจะติดแล้วล่ะรถอะ รถน่าจะติด
ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ค่ะบ๊ายบายค่ะ